สวัสดีจ้า คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วน เฮ็ดหยังตาทอง
เฮ็ดไส้หมูพี่น้อง สิลาบ สวัสดีครับ
ตาทองเฮ็ดล้างไส้หมูเด้อจ้าเด้อ ตาทองสิลาบให้ยายกิน ยายบ่กินเนื้อเด้อจ้าเด้อ ยายกินแต่หมูได้เด้อจ้า ทองเลยเอามาต้มเด้อจ้า ต้มให้สุกก่อนเด้อจ้าเด้อ โอ้ย บังมือ
บังแน่เลยเนาะ
มื้อนี้ยายบ่ได้ไปทางไหน ก็กินคือเก่าเนาะพี่น้อง นี่เด้อจ้า หมู หมูที่ยายซื้อวันอังคารนี่เลยจ้า ยายสิเฮ็ดกินมื้อนี้ แซ่บๆ ไปเลย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ที่ให้ยาย เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้า คลิปกินก็กินเนี่ยจ้า คลิปหาก็ไปหาเนาะพี่น้องเนาะ ตาทองซอย เฮ็ดเป็นตอน เฮ็ดผักละเท้า
สับหมุนพี่น้อง
เป็นเฮ็ดสับเด้อจ้าเด้อ สิเฮ็ดก้อยสุกก้อยดิบเท้า
เฮ็ดทั้งสองอย่างเลยพี่น้อง
<laughs>
ดิบสุก
สุกได้ชอบดิบก็ดิบ ไผกินสุกก็สุกจ้า ยายชอบดิบ ตาทองชอบสุก <laughs> ก็พักแล้วก็ไปลวกแม่นบ่เฒ่า
จ้า
ลาบฝีมือตาทองเด้อจ้า ลาบฝีมือตาทอง ตาทองก็พัก ซอยแล้วก็พักเด้อจ้า หอม
ผักแหลกแน่บ่แน่ก็เอาเด้อพี่น้องเด้อ ผักก็มันบ่ได้
ทองพักแล้วแล้ว ซอยใหม่อีกเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดกินจั่งซี้แหละเนาะเฒ่าเนาะ เฮ็ดกินก็เฮ็ด
กินไปเรื่อยๆ พี่น้อง
<laughs>
ฮ้อน
บู๊ แต่ส่ำนี้ก็ยังฮ้อนละพี่น้องเอ้ย อยู่ในเฮือน
ย่านแต่หาแต่กินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
จักสิเฮ็ดหยังอันนี้ ไปหาสอนก็บ่มีน้ำ ไปหาเห็ดกะแห้งแล้งหมดพี่น้อง ไปเห็นแต่เห็ดตอง ย่างดังกบแกบกบแกบ ตาเพ็งเราก็ทำงานแล้วติ งานเรา เฮาจักสิไปทางใดดอกนี่ เป็นจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ยายกับตาแหน่เด้อ แฟนคลับสู่ผู้สู่คนเด้อ
โอ้ เรื่องเห็ดตองหลายหลายเด้อพี่น้อง ย่างเหยียบดังต๊อกต๊อกต๊อก มันกรอบ
ยายสิเฮ็ดให้ตาทอง ยายทองสิเฮ็ดลาบให้เบิ่งเด้อจ้า ฝีมือตาทองเด้อจ้า ต้มไส้ ต้มไส้แล้วก็ไปซอย ต้มแล้ว <laughs> ว่าผิดว่าถืกอยู่ต้นพุ้นนะ ต้มแล้วตาทองก็สิเอามาซอยเด้อจ้าเด้อนี่ แม่นหยังล่ะ ตาทอง
ขั่ว
ตาทองสิเอามาขั่วเด้อจ้าเด้อ นี่เอามาขั่วสุกๆ เด้อจ้านี่ ขั่วมันสุกเด้อจ้า ลาบสุก สุกแล้วแล้วเด้อจ้านี่ สุกแล้วเอาไปให้เย็น ค่อยซอยหอมใส่เนาะเฒ่าเนาะ
แล้วเด้อพี่น้อง
ตาทองสิมาลกหอมแบงเด้อจ้า เอาไว้ให้เย็นก่อน ขั่วไว้ เอาเย็นก็มาหาลกหอมแบงเด้อจ้า
หอมแล้วเด้อพี่น้อง
หอมแบงงามๆ ก็พาไปแจ่วเด้อจ้านี่ จะมาสิเข้ากัน มื้อนี้แซ่บๆ ไปเลย บ่ได้ซื้อได้ขายดอกหอมนี่ ในสวนหมดเลยเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้า มาเด้อ มาเอาในยายเด้อนี่ บัวละพา
บัวละพาได้พี่น้อง
เจ้าบ่ได้ปลูกเป็นต้นนะ
บ่
โอ้ เจ้าฮู้ปลูกนะ เอางามันก็ปลูกเกิดอยู่นะเฒ่า
เกิดจ้ะ
ติ โอ้ โอ้ย ตาทองฮู้เฮ็ดเนาะ
ใส่แต่งาได้พี่น้อง คันแดดบ่ฮ้อนนี่เกิดหมดเลยพี่น้อง
<laughs> ทองไปเก็บหอมมาแล้วก็ซอยเลยจ้า เอ้ย นี่ผักจักแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ผักแจ่ว ลาบหมู สดๆ ไปเลย ซอยหอมแดงกับต้นหอมแล้ว เหลือหอมปลีกับบักนาว ให้เบิ่งสู่ขั้นตอนเลยเด้อจ้า <laughs> เบิ่งตาทองเล่น ให้เบิ่งตาทองสู่ขั้นตอนเด้อจ้าเด้อ
ซอยซ่า
ลาบ
ซอยซ่าสับจังซี่
เพิ่นก็สิว่า โอ้ย ลาบกะเฮ็ดให้เบิ่งนี่เนาะจ้าเนาะ ยายจักสิเฮ็ดหยังให้เบิ่ง ยายก็เฮ็ดตัวนี้ให้เบิ่งตัวกับตา ตาทองมันก็เล่นเป็นตัว <laughs> ตาทอง ยายทองทำว่าเฮ็ดกินดีดีเด้อจ้าเด้อนี่ เด้อจ้าเด้อ ตาทองซอยใบบักกูด ยายเว้าผิดเว้าถูก ยายเฮ็ดเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ยายเว้าหลงหน้าหลงหลังจั่งซี้แหละ เขาใส่ใบบักกูดอยู่นะเจ้า
ใส่
ติ
ใส่หมดนะพี่น้อง
ยายบ่เคยเฮ็ดกินดอก มีแต่ยายทองเฮ็ดให้กินเด้อจ้าเด้อ เฒ่าสองเฒ่านี่
หั่นไส้
หั่นไส้เด้อจ้าบัดนี้ ตาทองหั่นไส้บัดนี้ ไส้หมู คนแหน่เขาก็ชอบใส่ไส้ คนแหน่ก็บ่ชอบเด้เฒ่า แม่นบ่ คันมีปอดก็ใส่ดีเด้เนาะเฒ่าเนาะ
หมด
เครื่องในมันได้หลายได้ก็ได้ใส่ปอด ปอดถึงหยังพุงพิงก็มี ใส่แซ่บ
ตับนำให้จะดีพี่น้อง
ลวกตับใส่นำ เฮ็ดจั่งซี้เลยเฒ่า ใส่หลายมัน <laughs> เปลือง
ใส่หลายมันเปลือง จังว่าล่ะ
จั่งซี้ก็กินพอแล้วไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดอ่างพี่น้องให้แซ่บๆไปเลยแหละมัน แล้วแล้วเด้อจ้านี่ น้ำ
อุ๊ย
นัวเด้อจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อจ้าเด้อ พริกผงลงไป บ่กระซ้อนตักติเฒ่า
อยู่ดากแล้วพี่น้อง
เผ็ด เผ็ด <laughs> เผ็ดเผ็ดเผ็ดเลยจ้า
คนก่อนเด้อพี่น้อง
นี่เอาอันนี้ใส่ก่อนทีละเนาะ ตีคนไว้ก่อนที พี่น้องนี่ เป็นตาแซ่บนะเฒ่าเนาะ
ใส่
ลงไป เด้อ แฟนคลับสู่ผู้สู่คนมาเอาในยายเด้อ นี่ข้าวคั่วหอม คั่วไว้ใหม่ๆ เอาต้นหอมลงไป ยายหลงบักนาว ยายให้ใส่ต้นหอมก่อน บีบบักนาวลงไป
หอมแดงพี่น้อง
หอมแดงลงไป มา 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 เอาถ้วยมาตักเอา ให้ยายเด้อมื้อนี้ ลาบหมู ใส่ไส้ ใส่เลือดบ่เฒ่า
เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง
ตาทองซีมเด้อจ้าเด้อ
จ้างเลยพี่น้อง
แซ่บบ่
แซ่บอยู่พี่น้อง
เฮ็ดสุกแล้ว ใส่เลือดเด้อจ้า ใส่เลือดลงไป ตาทองสิใส่เลือดเด้อจ้า ใส่เลือด คนใดบ่กินเลือดก็คั่วเอาเด้อจ้า ซดเบิ่งเฒ่าแซ่บบ่ ซีมเบิ่งเฒ่า ใส่เลือดลงไป มันบ่
แซ่บคือเก่า
เอา
แซ่บบ่พี่น้อง
แซ่บล่ะ ตักขึ้นเบิ่งเอามา ให้หมู่เพิ่นเด้อจ้าเด้อ มา มา มาเอาในยายเด้อ คนละถ้วยละ อันนี้เด้อจ้า จัง อันนี้ก็ไปคั่วอีกก็ได้เด้อจ้า คนใดบ่มักใส่เลือดเด้อจ้า คนเขามักใส่เลือดก็มีเด้อจ้าเด้อ เด้อจ้า บ่มักเลือด คั่วเอาจังซี่แซ่บดี ใส่เลือดเลยคั่วเอามันๆ เข้ากันเลยเด้อจ้า มาคั่วให้มันสุกเลย มันแซ่บเลย เห็นบ่พี่น้อง เห็นควันขึ้น นี่ คั่วจังซี่เด้อจ้า ให้มันสุกเด้อจ้า บัดนี้ยายสิกินข้าวจ้า ตัวนี้ยายคั่ว ตัวนี้ใส่เลือดนิดๆ เด้อจ้า อาหารหลักก็คือของตาทองเด้อจ้า นี่ ปลาแดกเด้อจ้า <laughs> ปลาแดกคือปลาร้าโตเด้อจ้า ตาทองจีกินกับข้าวเด้อจ้า คันบ่มีปลาแดกตาทองก็กินข้าวบ่แซ่บ สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวกับยายเด้อจ้า มากินข้าวกับยายเด้อมื้อนี้ ลาบหมูเด้อจ้า
ยายกินน้อยๆ แล้วว่า
กินยายดี มื้อนี้ลาบหมู
ตาบอกว่าเอาเต็ม
ของมัก ของมักตาทอง อันนี้ตัวขั่วยายก็มักตัวขั่ว มาเด้อจ้า มาเด้อ มากินนำยายเด้อจ้าเด้อ
พี่น้อง
มา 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 ทุกผู้ทุกคนแฟนคลับ มา
ใส่ตัวขั่ว ตัวหัวขั่วเนาะ คือกันมืด
บ่ คือเราสองเท่าอะ
เอาหยังมาเสียบ
มาเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน เอาผักพี่น้อง <laughs> แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บแฮง มา มา ผัก แซ่บแซ่บมาก
แซ่บครับเพื่อนพี่น้อง
แฟนคลับทุกผู้ทุกคนมากินกับยายเด้อ มื้อนี้ยายกินอ่าง ยายกินอ่างบ่โดนดอกเด้อจ้าเด้อ ยายสินั่งกินงามๆ <laughs> แล้วคือมือก็ขอโทษขออภัย ครับ แซ่บๆ ไปเลย
แซ่บจัง
คลิปถือกระสอบหน่อย พี่น้องเนาะ ก็ลืมเป็นกำลังใจให้ยายเด้อ ยายกินอ่างเพียงแค่นี้แหละเด้อจ้าเด้อ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืม เป็นกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยด้วยจ้า ยายลงหน้าลงหลังทีแหละ สวัสดีจ้า รักนะทุกคน บ๊ายบาย
สวัสดีครับ กดติดตามคลิปต่อไปนะพี่น้อง